สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับนะ กับตัวเกมที่ไม่มี OptiFine ผมกดซูมหน้าตัวเองนั่นเอง ซึ่งแบบถ้าผมกดซูมหน้าได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าท่านผู้ชมรู้จัก Nether หรือเปล่าครับ ใช่แล้ว Nether นั้นก็คือ dimension แรกที่ถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม Minecraft และมีประวัติมาอย่างยาวนานแสนนานกันเลยทีเดียว โอเค ในวันนี้นะครับนะผมก็จะมาดู สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ Nether ภายในเกม Minecraft มันจะแป๊บหนึ่งนะ มันจะมีอะไรกันบ้างแล้วก็ไปดูกันเลย ไป้าย และก็ไม่ลืมที่จะ เย่เรื่องที่หนึ่ง dimension แรกของโลก Minecraft Nether เป็นมิติเสริมมิติแรกของเกม Minecraft ปรากฏตัวครั้งแรกในวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันสิบ หรือก็คือ Minecraft Indev เวอร์ชัน ศูนย์จุดสามหนึ่ง ซึ่งจะปรากฏมาในรูปแบบ map theme ที่มีชื่อว่า Hell โดยมีแนวคิดที่ว่าในมิตินั้นจะมีแสงน้อยกว่าปกติ มี monster อยู่ทุกที่ น้ำทั้งหมดถูกแทนที่ด้วยลาวา มีเห็ดมากมายเกิดอยู่บนพื้น ถึงแม้ในเกมจริงมันอาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น และภายหลัง map theme นี้ก็ได้ถูกถอนออกไป รวมถึงตัวเวอร์ชันที่ใช้เล่นด้วย ภายหลังได้ถูกอัปเดตใหม่ให้กลายเป็น Nether ที่เราเห็นในปัจจุบัน ในเวอร์ชันอัลฟาเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ เรื่องที่ สอง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Nether ในแต่ละเวอร์ชัน ซึ่งก็จะมีดังนี้ เวอร์ชันอัลฟา หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ มิติ Nether ถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม Minecraft อย่างเป็นทางการ และ monster ชุดแรกที่ถูกเพิ่มเข้ามา ก็จะมีดังนี้ Zombie Pigman ซึ่งภายหลังก็ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Zombified Piglin ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก ตัวที่สอง Ghast monster ตัวแรกที่สามารถบินได้ของเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ก็จะมี Magma Cube ตัวที่สอง Blaze Nether Fortress Nether Wart Ghast Tear และ Gold Nugget เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดสอง ก็จะมี Wither Skeleton Wither Boss เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า ก็จะมีแร่ Nether Quartz และระบบใหม่ของลาวา ลาวาที่อยู่ใน Nether จะมีความเร็วในการไหลที่เร็วกว่าในโลกปกติอย่างมาก และสามารถไหลไปได้ไกลสูงสุด แปด บล็อก เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ บล็อกแมกมาถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม Minecraft และ Nether Wart ก็สามารถนำมาอัดเป็นบล็อกได้แล้ว แต่คุณไม่สามารถนำมาแตกอะตอมได้ ก่อนเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสาม ถ้าคุณกด เอฟ สาม และสังเกตที่ biome จะเห็นได้ว่าใน Nether นั้นยังเป็น biome Hell อยู่ แต่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสาม ขึ้นไป ก็ถูกเปลี่ยนเป็น biome Minecraft Nether เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก biome ใน Nether ถูกเพิ่มเข้ามาให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ทั้งระบบและม็อบต่างๆ ได้ถูกเพิ่มเข้ามาอย่างมากมาย เรื่องที่สาม biome ใน Nether คุณอาจจะคิดว่าใน Nether มันก็มีอยู่แค่ biome เดียวนั่นแหละ ใช่ครับ คุณคิดถูกแล้ว ใน Nether มีอยู่แค่ biome เดียว แต่มันใช้ไม่ได้กับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก ขึ้นไป ซึ่งเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่อัปเดต biome เข้ามาใน Nether อย่างมาก ซึ่งก็จะมีดังนี้ biome Nether Waste biome Soul Sand Valley biome Crimson Forest Biome Warped Forest เรียกง่ายๆว่าป่าวาร์ป Biome Basalt Deltas เรื่องที่ สี่ โครงสร้างและสิ่งปลูกสร้างใน Nether Nether Fortress เป็นสิ่งปลูกสร้างชิ้นแรกของ Nether และมันก็เป็นชิ้นเดียวตั้งแต่ Minecraft เวอร์ชันแรกจนกระทั่งเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก ก็ได้มีโครงสร้างและสิ่งก่อสร้างใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ซึ่งก็จะมีดังนี้ Nether Fossil สามารถหาได้จาก biome Soul Sand Valley เท่านั้น ไม่รวมในโลกปกตินะ Bastion Remnant คล้ายๆกับ Nether Fortress แต่ด้านในจะเป็นห้องสี่เหลี่ยม และมีซากปรักหักพังที่เยอะกว่า Ruined Portal ซากประตูมิติ Nether สามารถหาได้ทั้งในโลกปกติและใน Nether เรื่องที่ ห้า สิ่งที่ไม่สามารถทำได้ใน Nether คุณไม่สามารถนอนบนเตียงใน Nether ได้ เพราะการนอนคือการจุดระเบิดให้เตียงตัวเอง ไม่สิ เตียงนั่นแหละคือระเบิด คุณไม่สามารถใช้เข็มทิศใน Nether ได้ ถึงแม้คุณจะโยนออกไปจากตัวคุณ มันก็ยังไม่ทำงานอยู่ดี ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเอาเข็มทิศไปจิ้มใส่ lodestone เข็มทิศที่คุณจิ้มก็จะชี้ไปทิศทางของ lodestone ที่คุณหมุดไว้อยู่ คุณไม่สามารถดูเวลาใน Nether ได้ Snow Golem ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ใน Nether ได้ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะสร้าง Snow Golem แล้วโยน potion กันไฟใส่ Snow Golem คุณไม่สามารถเทน้ำลงในมิติ Nether ได้ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเทลงใส่ในหม้อน้ำ คุณไม่สามารถใช้งานแผนที่ในมิติ Nether ได้ เพราะคุณจะไม่เห็นอะไรเลย นอกจากรอยหยักสีเทาและสีส้ม เรื่องที่ หก คูณแปดหารแปด ในมิติ Nether นั้น คุณสามารถนำพิกัดใน Nether ไปคูณ แปด เพื่อที่จะได้พิกัดในโลก Overworld และพิกัดในโลก Overworld คุณสามารถนำพิกัดไปหาร แปด เพื่อที่จะได้พิกัดในมิติ Nether วิธีนี้ส่วนใหญ่ใช้สร้างทางเชื่อมมิติเอาไว้ใช้สำหรับการเดินทางระยะไกล เรื่องที่ เจ็ด ทางเข้าที่ใหญ่กว่า ปกติแล้วการสร้างประตูมิติ Nether จะมีขนาดมาตรฐานอยู่ที่ สี่คูณห้า บล็อก ซึ่งเป็นขนาดเริ่มต้นที่สามารถจุดไฟทำทางเชื่อมมิติได้ และประตู Nether ขนาดใหญ่ที่สุดที่ตัวเกมปกติสามารถสร้างได้จะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสามคูณยี่สิบสาม บล็อก เรื่องที่ แปด เสียงจากประตู เสียงเวอร์ชั่นเก่า เสียงเวอร์ชั่นใหม่ เรื่องที่ เก้า Piglin กับทอง Piglin เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบทองอย่างมาก ถึงแม้ผู้เล่นจะถูก Piglin กำลังวิ่งไล่ฆ่าอยู่ แต่ถ้าเราโยนทองให้ Piglin จะตามไปเก็บทองที่ผู้เล่นโยนให้ และ Piglin ก็จะสุ่มโยนไอเทมให้ผู้เล่น หรือจะให้ทองกลับมาตรงๆก็ได้ วิธีนี้ใช้ได้เหมือนกัน และ Piglin จะไม่ตามไล่ล่าผู้เล่น ถ้าผู้เล่นสวมชุดเกราะที่ทำจากทอง เรื่องที่สิบ เดินทางด้วย Strider สิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ในเกม Minecraft ที่สามารถเดินบนลาวาได้ และแน่นอนคุณสามารถขี่มันได้เช่นกัน ซึ่งก่อนที่คุณจะขี่มันได้ คุณจำเป็นต้องมี Warped Fungus on a Stick แล้วก็ไอเทมชิ้นหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ Saddle ถ้าคุณไม่มีมัน คุณก็ขี่มันไม่ได้ และหลังจากนั้นก็สเต็ปเดิมเลย คล้ายๆกับการขี่หมู โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ มาถ้าก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย แล้วก็ไม่ลืมที่จะเออเอาสุปแบบไหนวะ โอเค โอเค